แก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่สสไม่ใช่นักการเมืองคือตำรวจ ตำรวจเนี่ยคือแก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ล่าสุดบิ๊กเต่าออกมาฟาดกลับชนิดไม่ปราณี
ผมว่าการพูดคำนี้ มันแรงเกินไปคุณกล่าวหาองค์กรเนี่ยคุณเผาบ้านตัวเองคุณเนรคุณ กับองค์กรตัวเองเขาจนตอกหรือเปล่านะผมว่าเขาจนตอกหรือเปล่าเขาถึงได้ฟัดทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้มีบุญคุณไม่ว่าจะเป็นศัตรู ใครเดินเข้ามาก็ฟัดหมดผมว่า มันถึงเวลาเขาหรือเปล่าเวลาเขาใกล้หมดหรือเปล่า
คำคำเดียวแต่ทำทั้งวงการสะเทือน
ก็ต้องมองว่าผมด้วยฐานะของเป็นข้าราชการตำรวจคนหนึ่ง ผมฟังแล้วก็ไม่สบายใจนักข่าวหลายท่านอยากมาถาม ตรงนี้มันเป็นเหมือนเผาบ้านตัวเองนั่นแหละทำลายองค์กรไม่ควรจะทำ